เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับดิฉันชลุตราเพชรมูลรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่อยมาจนถึงขณะนี้ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเข้าสู่ความสงบเรียบร้อยแต่อย่างใดค่ะ ขณะที่ในวันนี้ค่ะ ก็ได้มีเหตุการณ์คนร้ายยิงถล่มเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ดับคาที่สองนายที่จังหวัดยะลา พร้อมกับชิงอาวุธปืนอากาและปืนพกสั้นสามกระบอกไป โดยคาดว่าเป็นการตอบโต้กรณีสี่ศพที่จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ โดยเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกา เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก อาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มมและลูกซองยาว ห้า นัด ระดมยิงใส่อาสาสมัครอำเภอเมืองยะลา โดยที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายแฟลตตำรวจ บ้านเบอร์เซ็ง บริเวณหน้าร้านยามาเซอร์วิส เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ห่างจากฐานจุดตรวจอาสาบ้านเบอร์เซ็งประมาณ หนึ่งร้อย เมตร และอยู่ห่างจากศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ และศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ขณะที่ผู้ถูกยิงคือนายรณชิตพายแก้วอายุ ยี่สิบหก ปี และนายสุพัฒน์อินทนก อายุ สามสิบ ปี โดยทั้งคู่เป็นอาสาสมัครอำเภอเมืองยะลา ถูกกระสุนเข้าที่ศีรษะและลำตัวจนพรุน และเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ ทั้งนี้จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าหลังเกิดเหตุ คนร้ายยังได้นำอาวุธปืน เอ เค หนึ่งร้อยสอง จำนวน สอง กระบอก และอาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปด ของอาสาสมัครรณชิตไปด้วยค่ะ และได้ขับรถหลบหนีผ่านด่านไปทางบ้านมาลายูบางกอก พร้อมกับโปรยตะปูเรือใบนะคะ ตลอดเส้นทางเพื่อป้องกันการติดตาม แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เบื้องต้นทางเจ้าที่ตำรวจได้สันนิษฐานว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ที่เคลื่อนไหวนะคะในอำเภอเมืองยะลา และก็ต้องการสร้างสถานการณ์เพื่อตอบโต้เหตุสี่ศพที่จังหวัดปัตตานีอย่างแน่นอนค่ะ ขณะที่ล่าสุดทางหน่วยเฉพาะกิจยะลาได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุออกมาตรวจสอบ พบว่ากลุ่มคนร้ายแต่งกายด้วยชุดดาวะจำนวน หก คน โดยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แคปสีบรอนซ์เงินค่ะ ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน โดยลักษณะของการก่อเหตุ คนร้ายนั่งอยู่ท้ายกระบะค่ะจำนวน สี่ คน แล้วก็ในเก๋งอีก สอง คน ขับรถยนต์เปิดไฟสูงเพื่ออำพรางจากกล้องวงจรปิดขับรถตีคู่กับรถจักรยานยนต์ของอาสาสมัคร จนทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลง จากนั้นคนร้ายที่อยู่ในรถกระบะท้ายค่ะกระโดดลงมาจากรถแล้วใช้อาวุธปืนสงครามและอาวุธปืนพกสั้นกระหน่ำยิงเข้าใส่จำนวนหลายนัดจนอาสาทั้งสองนายนอนแน่นิ่งไป จึงได้ชิงอาวุธปืนประจำกายของทั้งสองนายนะคะรวมสามกระบอกโดยคนร้ายใช้เวลาในการปฏิบัติการเพียงสามสิบวินาทีก่อนทั้งหมดจะขึ้นรถยนต์และขับรถยนต์หลบหนีมุ่งหน้าไปทางบ้านมาลายูบางกอก ซึ่งลักษณะของการก่อเหตุของกลุ่มคนร้ายในครั้งนี้มีความคล้ายคลึงกับการก่อเหตุถล่มทหารชุดรปภพะร้อยหล่อห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเฉพาะกิจยะลาค่ะสังกัดรห้าพันหนึ่งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสามที่ผ่านมาซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจค่ะได้ออกหมายจับแล้วแต่ในขณะเดียวกันค่ะทางเจ้าที่ตำรวจจะนำปลอกกระสุนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไร ส่วนในเรื่องของการเยียวยาชาวบ้านที่รับผลกระทบจากเหตุประทะกันระหว่างทหารพรานกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นเหตุให้มีชาวบ้านเสียชีวิตสี่รายและได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งนั้นด้านนายแวดือราเมมะมิงจิประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีก็ได้กล่าวถึงกรณีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน เจ็ดล้านห้าแสนบาทว่าทางภาครัฐต้องมองในหลายๆมิติและที่สำคัญคือการเยียวยาในด้านจิตใจมากกว่าโดยเฉพาะผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามจะไม่คำนึงทรัพย์สินเป็นอันดับแรกแต่จะคำนึงถึงด้านจิตใจ นอกจากนี้ค่ะนายแวดือราแมระบุว่าได้แต่งตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาจำนวน ยี่สิบ คน จังหวัดละ ห้า คน ตามคำสั่งของเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้คณะกรรมการอิสลามทั้ง สี่ จังหวัด คือจังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส จังหวัดยะลา และจังหวัดสงขลา มาตรวจสอบและหาข้อมูลในด้านต่างๆ เพื่อพิจารณาให้เข้าหลักเกณฑ์ตามมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องของการเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นกรณีของมัสยิดกรือเซะหรืออีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เช่นเดียวกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้กล่าวถึงการนำหลักเกณฑ์ด้านความรู้สึกมาใช้เป็นเกณฑ์ในการจ่ายเงินเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากทางการเมืองของคณะกรรมการประสานงานติดตามผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือปคอปว่า รัฐบาลควรที่จะพิจารณาให้รอบคอบเพราะการจ่ายเงินชดใช้ในกรณีดังกล่าวควรมีกฎเกณฑ์มารองรับและใช้หลักเกณฑ์ที่มีมาตรฐานเดียวกันอย่างเช่นในกรณีของภาคใต้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่เหตุการณ์กรือเซะแต่ยังมีอีกหลายกรณีที่เกิดจากการบริหารนโยบายที่ผิดพลาดของรัฐบาลค่ะ
อาจารย์ถามเรื่องเอ่อเอ่อปคปบอกว่าที่ให้เงินชดเชยอะค่ะของของท่านยงยุทธค่ะบอกว่าใช้หลักเกณฑ์ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมันมันจะเป็นปัญหาไหมคะ
ปคอป คือ ผมผมฟังก็ไม่ค่อยตรงกันนะครับ บางคนก็อ้างมีการคำนวณรายได้บ้างอ้างหลักศาสนาบ้างอะไรบ้างคือต้องเอาให้ชัด
แต่สามล้านบอกว่าเป็นใช้เกณฑ์ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยความรู้สึกมันจะวัดกันยังไงฮะ
คือ คือผมคิดว่ามันควรจะมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็อยากจะเตือนอีกครั้งว่าการจ่ายเงินเนี่ยจะต้องนอกจากมีหลักเกณฑ์ก็ต้องมีกฎหมายมีระเบียบรองรับนะครับแล้วก็ยืนยันครับว่าการไปจ่ายเงินให้กับคนที่กระทำความผิดเนี่ยมันผิดหลักตั้งแต่ต้นเพราะการเยียวยาเนี่ยต้องเยียวยาเฉพาะคนที่ถูกละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานเท่านั้น
คือในในส่วนของคุณ
คอปเองก็ย้ำว่าไม่ควรจ่ายเงินเนี่ยคงผิดตรงนี้รัฐบาลควรต้องฟังไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องไปแยกแยะนะครับและผมคิดว่าถ้าเกิดทำก็ผิดกฎหมายนะครับจะเป็นปัญหา
คือคุณยงยุทธเนี่ยบอกว่าในส่วนของภาคใต้ต้องไปแยกก่อนว่าทำผิดหรือเปล่าถ้าไม่ทำผิดก็เข้าเกณฑ์แต่กลับบอกว่ากรณี
เหตุการณ์ชุมนุม
เก้าสิบเอ็ดศพเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้วรับรู้สาเหตุอยู่แล้วไม่ไม่จำเป็นต้องรอการพิจารณาของศาลว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า
เอ่อคงคงจะต้อง คงจะต้องเป็นคงจะต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันแหละครับ ไม่งั้นแล้วก็จะไม่มีคำตอบนะครับถ้าไม่ทำอะไรเป็นมาตรฐานเดียวกันก็จะเกิดความขัดแย้งขึ้น
คือคือการพูดอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีอยู่ในมือแล้วและต้องการที่จะจ่ายก่อนกับพวกตัวเองหรือเปล่า
ผมย้ำอีกครั้งนะครับถ้าจ่ายไปแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องกฎหมายเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาถ้าจ่ายแล้วไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนมีหลายมาตรฐานก็จะมีความขัดแย้งตามมาสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามที่รัฐบาลพูดก็คือว่าทำทั้งหมดเพื่อความปรองดองครับ
คือตอนนี้ก็ยอม คือเขายอมรับแล้วว่าตอนนี้คือเซตากใบเนี่ยก็จะไม่รวมทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็อ้างว่าจะรวมเข้าไปด้วย
ผมก็สับสนนะครับเพราะว่าบางวันก็พูดว่ารวมบางวันก็พูดว่าไม่รวมแต่ว่าภาคใต้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะกรณีกรือเซะตากใบนะครับอย่าลืมว่า ห้าพัน ชีวิตที่สูญเสียไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ นโยบายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อสู้ทางการเมืองครับ
คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเรามาติดตามประเด็นการปราบปรามสิ่งเสพติดกันต่อค่ะ ด้านของพลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามได้กล่าวว่าขณะนี้ทางตำรวจและทางเรือนจำทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกำลังเร่งระดมกวาดล้างกระบวนการค้ายาเสพติดที่มีเครือข่ายอยู่ภายในเรือนจำอย่างเข้มงวดควบคู่ไปกับการตรวจตรากลุ่มนักโทษที่มีสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ภายในเรือนจำโดยอาศัยความร่วมมือปฏิบัติการร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่เรือนจำทุกๆแห่งบุกตรวจค้นเข้มงวดเป็นพิเศษเพื่อจัดการปัญหานี้อย่างเด็ดขาดซึ่งที่ผ่านมาในหลายเรือนจำของหลายจังหวัดได้มีการดำเนินการไปแล้วค่ะ สำหรับสิ่งที่เป็นปัญหาหรือแรงจูงใจให้มีการกระทำผิดและก่อให้เกิดเครือข่ายยาเสพติดภายในเรือนจำเป็นจำนวนมากตนเองมองว่าปัจจัยสำคัญก็คือผลตอบแทนในการค้ายาเสพติดนั้นเป็นจำนวนเงินที่สูงจึงเป็นสิ่งล่อแหลมค่ะทำให้เกิดขบวนการนี้ขึ้นและต้องยอมรับว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐส่วนหนึ่งที่เห็นแก่เงินล่อใจที่คอยเปิดช่องทางให้มีการกระทำผิดเพื่อแลกกับเงินค่าตอบแทนอย่างเช่นที่เรือนจำกลางจังหวัดสุรินทร์ที่ตรวจสอบพบว่ามีเจ้าหน้าที่เรือนจำเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องและถูกลงโทษไปแล้ว ขณะที่ในวันนี้ก็มีรายงานว่าที่เรือนจำกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษ พันตำรวจเอกสมภพ ขอมปรางผู้กำกับสพอกันทรรักษ์พร้อมด้วยพันตำรวจโทภูริศเหล่าฤทธิ์รองผู้กำกับสพอกันทรรักษ์ก็ได้นำกำลังเจ้าที่ตำรวจจำนวนประมาณเจ็ดสิบนายไปทำการตรวจค้นเรือนจำกันทรรักษ์ เพื่อตรวจค้นหาสิ่งเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้ดำเนินการปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวด ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้ทำการตรวจค้นทุกแดนที่คุมขังนักโทษโดยมีเจ้าที่เรือนจำกันทราลักษณ์อำนวยความสะดวกในการตรวจค้นอย่างเต็มที่พร้อมทั้งได้ทำการสุ่มตรวจนักโทษชายและก็ปรากฏว่ามีนักโทษชายปัสสาวะเป็นสีม่วงจำนวนสิบสองคนซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่เรือนจำกันทราลักษณ์เพื่อนักโทษทั้งสอง สิบสองคนนั้นดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ และจากประเด็นยาเสพติดค่ะเราไปติดตามประเด็นเรื่องของบ่อนการพนันผิดกฎหมายในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันต่อค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงรายงานตรวจสอบบ่อนการพนันของจเรตำรวจแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยในวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยว่าจเรตำรวจแห่งชาติได้เข้ารายงานผลการตรวจสอบบ่อนการพนันในเขตกรุงเทพมหานคร ตามข้อมูลของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์สสระบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรครักประเทศไทยด้วยวาจาแล้วโดยตำรวจไม่พบการเปิดบ่อนการพนันแม้แต่แห่งเดียวถ้าหากพบเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะลงโทษทางวินัยขั้นเด็ดขาดและจะนำไปประกอบกับการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายรวมถึงการโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับรองผู้บังคับการและสารวัตรที่ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาด้วย ขณะที่ทางด้านสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนในประเด็นการออกมาแชร์เรื่องบ่อนการพนันของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรครักประเทศไทยโดยพบว่าประชาชนมากถึงร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์สาม แสดงความรู้สึกพอใจต่อกรณีดังกล่าวและร้อยละ สิบห้าจุดเก้าศูนย์ รู้สึกเฉยๆเพราะเป็นเรื่องของการเมืองหรือผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง รวมถึงน่าจะมีการเตรียมการมาก่อนและอาจเป็นเพียงแค่กระแสในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ขณะเดียวกันเมื่อถามถึงผลดีและผลเสียของการแชร์เรื่องบ่อนการพนันดังกล่าวประชาชนร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม เห็นว่าการแชร์บ่อนการพนันเป็นผลดีต่อสังคมไทยเพราะจะทำให้เกิดการเดินหน้าปราบปรามบ่อนการพนันให้หมดสิ้นไปและร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเก้า ทำให้สังคมไทยรับรู้ข้อเท็จจริงมากขึ้นโดยเฉพาะการทุจริตของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่อย่างไรก็ตามค่ะประชาชนส่วนหนึ่งหรือร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสี่สอง เห็นว่าการออกมาแฉเรื่องบ่อนการพนันของนายชูวิทย์เป็นผลเสียเพราะจะทำให้บ่อนต่างๆไว้ตัวทันและมีวิธีการหลบเลี่ยงมากขึ้นและอีกร้อยละ สามสิบสี่จุดสามศูนย์ เห็นว่าเป็นการสร้างศัตรูและเป็นอะไรอันตรายต่อตัวนายชูวิทย์เอง ส่วนเมื่อสอบถามไปในเชิงเปรียบเทียบผลดีและผลเสียของการออกมาแชร์เรื่องบ่อนการพนันพบว่าประชาชนร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ เห็นว่าเป็นผลดีมากกว่าเพราะจะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดการตื่นตัวและเร่งดำเนินคดีเพื่อให้บ่อนการพนันลดลงขณะที่ร้อยละ สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง เห็นว่ามีผลดีและผลเสียพอๆกันเนื่องจากมีผู้ที่ได้ทั้งประโยชน์และเสียประโยชน์นะคะจากการออกมาแฉเรื่องบ่อนการพนันในครั้งนี้รวมถึงตัวนายชูวิทย์เองด้วยค่ะ นอกจากนี้ประชาชนร้อยละ สามสิบจุดหกเจ็ด ยังแสดงความคิดเห็นในเชิงชื่นชมนายชูวิทย์เพราะเป็นสสเพียงคนเดียวที่กล้าออกมาพูดเรื่องนี้แม้จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องและสุ่มเสี่ยงกับผู้มีอิทธิพลขณะที่ประชาชนร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ เห็นว่าการออกมาแชร์เรื่องบ่อนการพนันจะทำให้การพนันและอบายมุขลดลงหรือหมดไปจากประเทศไทย คุณผู้ชมคะตลอดทั้งวันที่ผ่านมาทางสำนักข่าวทีนิวได้เกาะติดรายงานสดสถานการณ์รถบรรทุกแก๊สพลิกคว่ำที่ถนนลำลูกกาขาออกช่วงแยกตัดถนนวงแหวนตะวันออกตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะคะซึ่งจากการที่รถแก๊สพลิกคว่ำในครั้งนี้ค่ะได้มีแก๊สรั่วไหลออกมาเป็นจำนวนมากทางเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า แปด ชั่วโมงที่ต้องปิดกั้นการจราจรเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็โชคดีค่ะมีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ด้านนายศักดิ์เฉลิมสิทธิวงศ์ผู้จัดการฝ่ายคลังปิโตรเลียมส่วนกลางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้กล่าวว่าเบื้องต้นทราบสาเหตุรถบรรทุกแก๊ส แอล พี จี พลิกคว่ำและว่าเกิดจากคนขับตีโค้งเลี้ยวขวามากเกินไปจนเป็นเหตุให้รถบรรทุกแก๊สคันดังกล่าวพลิกคว่ำและกระแทกพื้นอย่างรุนแรงจนทำให้วาล์วปิดหัวแก๊สที่ตัวรถบรรทุกเปิดออกมาและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ